ในโลกที่ทุกสิ่งหมุนเร็ว อะไรคือสิ่งที่มั่นคง และอยู่เหนือกาลเวลา สำนักศาสนศึกษาวัดตะโก ไม่ใช่เพียงสถานที่ศึกษา แต่คือเส้นทางแห่งปัญญาที่หลอมรวมความเก่าแก่และความทันสมัยเข้าด้วยกัน แม้จะเพิ่งก่อตั้งมาเพียง สาม ปี แต่สำนักเรียนบาลีแห่งนี้ก็สามารถสร้างผลงานจนได้รับการยกย่องเป็นหนึ่งในสิบสำนักเรียนดีเด่นของคณะสงฆ์หนกลาง ต่อเนื่องถึง สาม ปีซ้อน
ที่สำนักศาสนศึกษาวัดตะโกของเราแห่งนี้ เรามุ่งหวังให้การเรียนบาลีที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงการท่องจำ แต่มุ่งหวังให้การเรียนบาลีเป็นการฝึกคิด วิเคราะห์ และนำคำสอนที่ได้จากภาษาบาลีไปใช้ในชีวิตจริง
สำนักวัดตะโกของเรานะครับ มุ่งเน้นให้นักเรียนนะครับ ศึกษาเล่าเรียนทุกรูปไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสามเณรนะครับ ไม่ว่าจะอายุน้อยหรืออายุมากนะครับ มีโอกาสให้เรียนทั้งหมด แล้วก็จะให้คำแนะนำนะคือ การเรียนไม่สายนะครับ
การเรียนบาลีของเราไม่ได้เรียนเพื่อท่องจำอย่างเดียว แต่เรียนเพื่อ เป็นกุญแจ นำไปสู่การแปลหรือว่าการปฏิบัติได้ถูกต้องตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
การเรียนบาลีที่วัดตะโกไม่ได้หยุดอยู่แค่การสอบหรือความรู้ในตำรา หากแต่ว่าให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนสติ สมาธิ และปัญญาไปพร้อมกัน ทุกตัวอักษรที่ขานออกมา คือการเจริญภาวนา ทุกบทที่แปลออกมา คือการค้นพบความเข้าใจใหม่ๆเสมอ และเมื่อศิษย์แต่ละรูปก้าวเดินออกจากห้องเรียน สิ่งที่พกพาไปไม่ใช่เพียงความรู้ แต่คือพลังแห่งศรัทธา เสียงท่องบาลีดังก้องในศาลา สะท้อนถึงความเพียรพยายามของผู้ศึกษา ทุกบทเรียนไม่ใช่เป็นเพียงการเปิดประตูสู่ภาษาบาลีเท่านั้น แต่เป็นการเปิดประตูสู่ความเข้าใจในพระธรรมอย่างลึกซึ้ง นอกจากการศึกษาภาษาบาลีแล้ว สำนักศาสนศึกษาวัดตะโกยังคงรักษาวิถีและวัดปฏิบัติอันดีงามของพระภิกษุสามเณร คือการบิณฑบาตโปรดญาติโยม การทำวัดสวดมนต์ และที่สำคัญคือการเจริญจิตตภาวนา เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ด้านจิตใจและปัญญา เพราะวิปัสสนากรรมฐานคือศิลปะแห่งการรู้จักใจตนเอง เมื่อใจสงบจากการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ความคิดย่อมกระจ่าง ปัญญาย่อมเบิกบาน สิ่งนี้เองที่จะเป็นพลังสำคัญในการสร้างประโยชน์ให้แก่ชีวิต และเป็นร่มเงาแห่งความร่มเย็นให้แก่สังคม
อุโปสถกรณโตปุเพนะวะวิธัมปุพพกิจจังกตพังโหติ ตันฐานะสามัชฌานันจะตถาปฏิปุชฌานันจะ
พระปาติโมกข์หัวใจแห่งพระวินัย เสาหลักที่ค้ำจุนพระศาสนามาอย่างยาวนาน สำนักศาสนศึกษาวัดตะโก มุ่งมั่นปลูกฝังให้สามเณรได้ฝึกฝนและท่องจำพระปาติโมกข์ เพื่อให้จิตใจแน่วแน่มั่นคง การสวดและทบทวนครั้งแล้วครั้งเล่า จึงไม่ได้มีเป้าหมายเพียงเพื่อความแม่นยำเท่านั้น แต่หากเป็นการปลูกสำนึกแห่งความรับผิดชอบ ความบริสุทธิ์และความสามัคคีในหมู่คณะ เปรียบเสมือนการเจียระไนจิตให้ใสสะอาด ฝึกความตั้งมั่น ความมีสติ และความเคารพในพระธรรมวินัย
สิกขิตพันติภิกขุปาติโมกขังนิฏฐิตัง
สาธุ
สามเณรอายุแค่สิบขวบเท่านั้นเองแต่ส
ความเพียรและศรัทธาได้ผลิดอกออกผล สามเณรหลายรูปสามารถท่องจำพระปาติโมกข์ได้สำเร็จ แม้จะอยู่ในวัยเยาว์ แต่หัวใจเปี่ยมด้วยพลังแห่งความตั้งมั่น จากพลังเล็กๆที่พร้อมจะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ สู่การเป็นกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนาสืบไป
ผมเริ่มต้นมาจากการท่องพระปาติโมกข์ครับ พอผมท่องผ่านแล้ว พระอาจารย์แก้วก็ให้ผมมาเรียนที่วัดตะโกแห่งนี้ พอผมเรียนแล้วก็เข้าใจในแต่ละคำของพระปาติโมกข์มากขึ้นครับ
ปกติผมเป็นคนไม่ชอบดูหนังสือครับ คือไม่แตะหนังสือเลยครับ แต่พอได้มาเรียนบาลีแล้วก็พอได้แตะพอได้อ่าน ก็รู้สึกว่าเรามีความขยันมากขึ้น มีความเพียรมากกว่าเดิมครับผม
เอ่อก็พอเรียนบาลีแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนคำภาษาไทยที่เราไม่รู้หลายๆคำเราก็ได้รู้อย่างเงี้ยครับอย่างชื่อผมเนี่ยครับชื่อผมก็เป็นภาษาบาลีที่แรกก็คิดว่ามารุตแปลว่าเจ้าแห่งลมอย่างเงี้ยครับแล้วพอมาเรียนบาลีแปลว่าลมเฉยๆสอบแต่ละปีผ่านได้เป็นพระมหาก็ทำให้ครอบครัวภูมิใจด้วยครับ
พ่อแม่ก็สนับสนุนเต็มที่ครับบวชครั้งแรกเนี่ยก็จะบวชปริยัติเฉยๆครับแต่ว่าตาอยากให้ได้ปริญญาก็เลยมาเรียนให้ตาด้วยครับอยากขอบคุณอันดับแรกก็ต้องเป็นหลวงพ่อเจ้าวาดนะครับท่านอาจารย์เจ้าคุณเพราะว่าท่านสนับสนุนเรื่องการเรียนแบบเต็มที่ครับทั้งด้านที่อยู่อาศัยก็ไม่ให้ขาดตกบกพร่องส่วนหนังสือตำรับตำราท่านก็สนับสนุน
ก่อนที่เณรจะบวชพ่อแม่และคุณครูได้สอนให้สวดมนต์แต่ณขณะนั้นเณรก็ยังไม่รู้ว่าพ่อแม่และคุณครูได้สอนให้สวดมนต์ไปเพื่ออะไรแต่พอมาวันนี้เณรได้มาบวชเรียนได้มาศึกษาภาษาบาลีและก็ทำให้เณรได้เข้าใจว่าพ่อแม่และคุณครูได้สอนให้สวดมนต์เพื่ออะไร
เข้ามาเรียนวันแรกก็ยากอยู่ครับ มาอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งก็รู้สึกง่ายขึ้นครับ แล้วผมก็ฝึกฝนไปเรื่อยๆ ผมเลยภูมิใจในตัวเองที่ทำสำเร็จ และผมก็ทำให้ครอบครัวภูมิใจในตัวผมครับ
ก็เห็นเขาบวชได้ก็ดีใจนะเขาก็คุยกับเราก็ดีอยู่เขาก็บอกว่ายายคือทอดนะ โอ้ยแม่ยายเห็นหลานมาดีใจเห็นฮอดพาอย่างน้ำตาไหลอาจารย์ดีใจจริงๆเลยปลื้มใจด้วยเห็นหลานเฮ็ดนะ
รู้สึกดีค่ะภูมิใจที่ว่าลูกสามารถได้เรียนธรรมะได้เรียนบาลีปลื้มใจค่ะพูดพูดไม่ถูกเหมือนกันว่าจะบอกยังไงดีก็อิ่มบุญตั้งแต่วันแรกที่มาคนเป็นแม่ภาคภูมิใจในลูกที่ที่ลูกได้มาบวชเณรและได้มาเป็นเณรที่นี่ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช วัดบวรนิเวศวิหาร ในพระบรมราชูปถัมภ์ คัดเลือกให้สำนักศาสนศึกษาวัดตะโก เข้ารับทุนพระสังฆราชูปถัมภ์ ส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรม แผนกบาลี เพื่อสนับสนุนงบประมาณดำเนินการจัดการศึกษาของสำนักศาสนศึกษา และพัฒนาต่อยอดการศึกษาภาษาบาลีต่อไป นับเป็นพระเมตตาอันหาที่สุดมิได้ และเป็นความปลื้มปิติอันยิ่งใหญ่ ของสำนักศาสนศึกษาวัดตะโก ซึ่งขอจารึกไว้เป็นความภาคภูมิใจสืบไป พร้อมตั้งปณิธานในอันที่จะสืบสานพระศาสนา ให้สมพระเมตตานี้ตราบนานเท่านาน แม้โลกจะหมุนไปไม่หยุดยั้ง แต่สิ่งที่มั่นคงและอยู่เหนือกาลเวลา คือพระธรรมคำสอนที่ยังคงส่องประกายผ่านการศึกษาภาษาบาลีตลอดมา สำนักศาสนศึกษาบาลีวัดตะโก มากกว่าการเรียนภาษา คือการสืบแสงสว่างของพระธรรม